สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะตรงจุดที่ลิศยืนอยู่นี้นะคะก็คือระหว่างกลาง เกาะนะคะราชวิถีฝั่งโรงพยาบาลราชวิถีค่ะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะคะของลิศก็คือเกาะพหลโยธินนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะข้ามนะคะไปฝั่งตรงข้าม คือเกาะพญาไทค่ะมีงานค่ะเพื่อนๆเกาะอีกทางหนึ่งนะคะที่ลิศไม่ได้พูดคือเกาะดินแดง เวลามารอรถเมล์เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมารอตามเกาะนะคะ ก็คือตามชื่อเลยค่ะถ้าเกาะดินแดงเขาก็จะไปทางดินแดงนะคะ ถ้าเกาะพหลโยธินเขาก็จะไปเส้นถนนพหลโยธินก็คือไปซอยอารีนะคะแล้วก็ สะพานควายนี่ฝั่งที่ลิศอยู่เนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกอีกทางหนึ่งนะคะเผื่อเพื่อนๆมามาเที่ยวอนุสาวรีย์ชัยนะคะก็จะได้เหมารวมไปในคลิปนี้ด้วยทางนี้คือทางที่จะตรงไปโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ ทางนี้ก็ เป็นโรงพยาบาลราชราชราชวิถีค่ะเป็นตึกใหม่นะคะแล้วก็กำลังจะสร้างอีกนะคะเนี่ยอยู่ด้านหน้า สมัยก่อนเราจะไปโรงพยาบาลราชวิถีเราจะเข้าซอยนี้ใช่ไหมคะจะมีทางเข้าทางนี้แต่ตอนนี้เขาก็จะไปเข้าด้านหน้ากันแล้ว งานถนนคนเดินนะคะที่เกาะพญาไทนะคะฝั่งตรงข้ามน่ะเขาจัดวันนี้วันแรกค่ะยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ ถึงวันที่สิบมีนาคมค่ะหากเพื่อนๆมีโอกาสมาใน ย่านนี้นะคะมาต่อรถมาอะไรแล้วก็อยากหาอะไรทานก็ไปได้นะคะ หรือจะต้องเดินข้ามไป อีกสะพานหนึ่งค่ะ ตรงนี้เขาเรียกเกาะ นี่เกาะราชวิถีนะคะเดี๋ยวริพาเดินเลย เกาะนี้ก็จะมีของกินของใช้นะคะเสื้อผ้าเยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ลิ้นไม่เจาะรายละเอียดนะคะจะผ่านเฉยๆนั่งทานกันสบายๆ หากพี่ๆท่านไหนมาโรงพยาบาลนะคะ อ่าฝั่งนี้ค่ะเกาะราชวิถีนะคะแล้วก็เดินไปด้านหน้านะคะหรือว่าจะเข้าทางนี้ก็ได้ค่ะเข้าทาง ทางสถาบันโรคหัวใจเนี่ยทางเก่านะคะเนี่ยคือทางนี้ ถ้าหากไม่เคยมามันจะงงนะคะ มางงที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยหลงไปสักเกาะหนึ่งเนี่ยเดินแบบร้อนนะคะจะเป็นลมเอา นี่เดี๋ยวลิจะขวาให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะ ออกไปทางนี้ก็ออกโรงพยาบาลนะคะ ออกได้นะ แล้วแล้วพี่ๆก็จะเข้าไปทางประตูนี้ใช่ไหม ลิเจอมะละกอที่เจ้าที่ลิกิน เอามะละกอชิ้นนึงค่ะ ร้านนี้ลิกินอยู่ นี่เพื่อนๆเข้าทางนี้นะ เนี่ยโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ เป็นทางเก่าค่ะ แล้วก็ถ้าจะไปตลาดนัดโรงพยาบาลราชวิถีก็เดินเดินเข้ามาตรงตึกนี้นะคะ แล้วก็ทะลุตรงไปเรื่อยๆนะ ก็จะเจอตลาดค่ะ มาง่ายนะ ถ้ามาเส้นนี้ อันนี้เป็นร้านน้องที่ลิศซื้อเขาประจำนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เข้าค่ะ กลับทางเดิม เออ ตอนเช้าๆถึงสายๆจะมีหมูปิ้งเจ้าอร่อยอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลิศจะแนะนำพี่ๆนะคะ ถ้า ถ้าหากจะขึ้น บี ที เอส น่ะ ยังไม่ต้องขึ้นสะพานลอยตรงนี้นะ เดี๋ยวลิศจะชี้ทางให้ค่ะ อนุสาวรีย์ชัยนะคะ เกาะทางนี้ก็คือราชวิถีนะ หากมา บี ที เอส น่ะ มาโรงพยาบาลจะต้องลงสะพานลอยทางนี้ใช่ไหม ถ้าหากเพื่อนๆหรือพี่ๆจะจะกลับ บี ที เอส นะคะ ไม่ต้องขึ้นนะคะ เพราะว่ามันสูง ให้เดินมาทางนี้นะ เนี่ยเดินตรงไปทางนี้จะมีบันไดเลื่อนนะคะ มีมีลิฟต์มีบันไดเลื่อนเนี่ยให้เดินตรงไปเนี่ย เราไม่ต้องขึ้น บันไดนะคะ แต่ทีเนี้ยลิฟต์ต้องขึ้นบันไดค่ะ เพราะว่าลิฟต์จะไปอีกเกาะหนึ่ง สถาบันโรคหัวใจนะคะ ตึกสะอาดสิริพัฒน์ เนี่ยที่เราจะข้ามไปเดินเล่นน่ะ ก็คือนี่นะคะ ตรงโค้งตรงนี้สวยนะ เวลารถไฟฟ้าเขาวิ่งผ่านนะ มันมีจุดสวยๆตรงอนุสาวรีย์ชัยให้ถ่ายรูปเยอะนะคะ จุดตรงเนี้ย ตรงที่เดินออกมาจาก บี ที เอส ตรงกลางนี้ก็สวยนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นโค้ง โค้งสะพานอ่ะ โค้ง โค้งรางรถไฟเนี่ยค่ะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่สวยก็คือมุมตรงนู้น ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นค่ะ ดูนิ้วนะคะ เดินไปตรงมุมนู้นทางที่จะลงถนนพหลโยธินนะคะ ทางนู้นแล้วถ่ายมาทางด้าน บี ที เอส เนี่ยก็จะสวย คุณตาขายตุ๊กตา เมื่อก่อนมันจะมีบันไดเลื่อนอยู่ทางหนึ่งทางที่เราจะไปเนี่ยนะคะ ก็คือเกาะ เกาะพญาไทอะแต่ตอนนี้เขาเสียค่ะ ยังไม่ได้ยังซ่อมไม่เสร็จหรือยังไงเขาไม่ได้ใช้แล้วอะค่ะ พี่ๆก็จะไม่มีทางขึ้นนะคะ ที่ที่เป็นแบบไม่ต้องใช้บันไดอะ แล้วก็อาศัยขึ้นลิฟต์ตรง บี ที เอส อะนะคะ ถ้าเดินไม่ไหวจริงๆอะแต่มันก็คืออ้อมแหละเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราจะมาทางโรงพยาบาลใช่ไหมเราไปขึ้น บี ที เอส อะก็ต้องเดินไกล แต่บางทีถ้าหัวเข่ามันไม่ดีจริงๆอะก็ต้องยอมเดิน เนี่ยตรงมุมนี้ก็เป็นมุมสวยๆนะคะ ดอกเฟื่องฟ้าเขาจะขับแดดอ่ะ มันอยู่ในทุ่งเลยไหม เป็นจุดถ่ายรูปสวย เวลาถ้า บี ที เอส เขาวิ่งมานะคะ ด้านบนเนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ จะเป็นโค้งอย่างเงี้ยสวย หรือว่าลิศมองว่าสวยคนเดียวก็ไม่รู้ <laughs> นี่นี่นี่ เป็นทุ่งเลยนะคะ เป็นทุ่งดอกเฟื่องฟ้าเลย อ่าไปค่ะ เผื่อพี่ๆอยากเห็นของกินแล้วนะคะ มากับลิศก็จะ <laughs> ถ่าย ถ่ายข้างทาง ถ่ายวิว ถ่ายอะไรไปเรื่อยนะคะ กว่าจะถึงนี่รถมาแล้ว มุมนี้ยังเป็นมุมเงยไปหน่อยนะคะ ถ้าเมื่อกี้ เร็วกว่านี้นิดนึงจะได้เห็นมุมสวยๆ ฝั่งตรงนี้ที่ลิศยืนน่ะ เขาเรียก เขาเรียกพญาไทนะคะ ก็คือถนนเนี่ยรถเนี่ยเขาจะมาทางเส้นพญาไทอะค่ะ พญาไทนี่ก็จะไป อ่า จะไปตรง เขาจะผ่านสยามนะคะ ไปมาบุญครองไปอะไรได้ ถ้าตรงไปเรื่อยๆนะคะ สวนกันแล้วสองลำ สองคันค่ะ สองขบวนอ่ะ แหมว่าจะถูก เสียงรถแบบวิ่งใกล้หัวเรามากนะคะ ทางนี้จะเป็นทาง ทางรถไฟฟ้าที่เตี้ยนะคะ อยู่ไม่ ไม่ ไม่สูงจากหัวเรามาก จะเป็นช่วงที่แบบ ที่เวลาเขาวิ่งแล้วมันจะแบบสั่นๆนะ เมื่อก่อนลิศมาอยู่อนุสาวรีย์ใหม่ๆนะคะ เดินตรงเนี้ยสกายวอล์กอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยเวียนหัวมากเลยอ่ะ เหมือนพื้นมันแกว่งด้วย หลังๆชินค่ะ หลังๆไปอยู่ใน ไปอยู่ในที่ที่เงียบๆรู้สึก รู้สึกแปลกๆ เดี๋ยวเราจะลงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกาะพญาไทจะมีโดมขาวๆ มีโดมสูงๆแบบนี้อยู่เกาะเดียวนะคะ เกาะพญาไท ก็คือหน้าพงหลีภัตตาคารค่ะ เพื่อนๆเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเซ็นเตอร์วันนะคะ เนี่ยข้างล่างนะคะ จะ มีของขายนั่งทานได้นะคะ แต่เราจะเดินทางนี้ แต่เราจะเดินลงทางนี้นะคะ
แต่มึงเดินไม่บ่อยอ่ะไม่ได้แบบได้มาเที่ยวไกลขนาดเนี้ย
ตรงไปแล้วก็มีทางออกทางขวามือก็ไปเซ็นเตอร์วันนะ อืม แอบดูข้างบนก่อนนะ ก่อนนี้จะมีเสื้อผ้าขายเยอะนะคะ
ได้ค่ะ ร้อยเดียวจ้ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินนะคะ ไปไปทางมุมก่อน หอมถุงน้ำหอมค่ะ ถุงแบบเป็นก้อนน้ำหอมนะ อันนี้ก็เป็น ผลไม้นะคะ เขาเขาเขาปอกสะอาดอะค่ะ ร้านที่ลิศกินอ่ะ คือบางครั้งถ้าไม่ไว้ใจอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้ากิน หรือว่าต้องลองก่อนอะ ยังไงก็ต้องลอง
อุ้ยสะดุดอุ้ยสะดุดจริงแล้วสะดุดมาสะดุด
มีชานมไข่มุกด้วย ค่ะ ชานมโกโก้ปั่นนั่นไง มีโกโก้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ได้กินโกโก้มาแล้ววันเนี้ย นี่ค่ะ เป็นทางเข้าทางข้างหน้านะคะ บางร้านยังไม่ตั้ง ถ้าหากเพื่อนๆเลี้ยวขวาไปก็เป็นเซ็นเตอร์วันค่ะ อ่ะ เริ่มเดินนะคะ ต้องเริ่มเดินจากร้านแรกอะลิศอะ นี่ข้าวกล่องละสามสิบบาทค่ะ นี่ข้าวไข่เจียวด้วย พวกขนมนะคะ มาทางนี้ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่เพื่อนๆรอรถเมล์นะคะ เป็นป้ายรถเมล์ อืม คุณป้าขายลอตเตอรี่อยู่ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวลิศจะเล่าให้ฟัง อืม หอมเลยแล้วว่าหอม หอมทั้งอโรมาทั้งทุเรียนเลยเขาอยู่ติดกัน
ใช้เป็นแบบมือถืออะไรอย่างเงี้ย จริงต้องประหยัด
มีไส้กรอกนะคะ เบคอน พวกน้ำจะขายดีนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันมันร้อนมากค่ะ ตรงอนุสาวรีย์ชัยเขาเป็นแอ่งอ่ะ กลมๆอ่ะเพื่อนๆ ต้องเซียนจริงๆนะคะ ขายของตรงเนี้ย มันร้อนยิ่งตอนช่วงเย็นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหายร้อนนะ คลายค่ะ คลายความร้อน ยิ่งร้อนเข้าไปอีก มันจะปะทุอ่ะ เขาเรียกอะไรละอุอะค่ะเพื่อนๆ พวกกะเพราอินดี้นะคะ น้ำผลไม้ปั่นมะพร้าวนมสด ของกินงานแบบนี้จะไม่แพงค่ะ สิบบาท สิบ เอ่อ ขนมเนี่ยขายดีนะคะ ร้านเมืองขนม สิบบาทซื้อง่าย อ่ามีดนตรีสดด้วยอ่ะ ปังเวอร์นะ ร้านนี้ขายดีนะคะ เป็นพวกของทอด พวกไก่ พวกปลาไข่อะไรพวกเนี้ย ชีสบอล ธนัญญาสินค้าทอด ห้าบาทค่ะเพื่อนๆ ปลาไข่สามตัวยี่สิบ ซูชินะคะ ซูชิเบิร์นไฟ สิบบาทค่ะเพื่อนๆ มันน่ากินมากเลย หน้าเยอะๆ มีร้านใหม่มาเปิดอ่ะ Wedding Ice Cream Tea and Coffee เอ๊ะตอนนั้นเป็นร้านการบินไทยใช่ไหม อันนี้ปลาหมึกค่ะ พอ พอบันไดเลื่อน ไม่ มันเสียคนก็ไม่ขึ้นไงค่ะ คนก็ไม่ผ่านร้าน เหมือนเมื่อก่อนจะเป็นร้าน ร้านของการบินไทยอ่ะ พวกขนมปังอะไรแบบเนี้ย นี่นี่นี่ร้านนี้อร่อยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกซอสเนี่ย น้ำซอสอร่อยค่ะ เป็นน้ำซอสมะขามนะคะ ไม่หวานนะ ก็จะเปรี้ยว เปรี้ยวหวานนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเปรี้ยวนำ ยี่สิบห้าบาท วันนี้ก็ชิ้นละสิบนะคะ มีหลายไส้มากเลย ลุยสวน วาฟเฟิลยี่สิบห้าค่ะ เลี้ยวขวานะคะ <laughs> ขยับนิดนึงค่ะ เดี๋ยวโดนไม้ปัดแมงวันตบหน้า ท่านไหนอยากทานข้าวเหนียวหมูทอดนะคะ หรือว่าข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ มีทั้งข้าวหวานนะ ข้าวไข่เจียวค่ะ ตรงกลางนั่งทานนะคะ แมลงทอด ตรงซ้ายมือทางนี้จะเป็นร้านที่เขาขายอยู่ตลอดค่ะเพื่อนๆ พอมีงานร้านก็จะเยอะขึ้นนะคะ โอ้โห ร้านนี้แบบพัดลมสุดๆ ปลาหมึกนะคะ สี่สิบบาทตัวใหญ่ สองตัวร้อย ขนมจีนค่ะ นั่งทานได้นะคะ เสื้อผ้ามีนะคะ มีโซนดูดวงค่ะ เดี๋ยวนี้ตามงานอีเวนต์งานวัดก็จะมีโซนนี้เพิ่มมาเป็นพิเศษนะคะ เป็นเทรนด์มั้งลิดว่า คนก็นิยมดูดวงกัน กางเกงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมือสองค่ะ จ้อปูนะคะ จ้อปูเยาวราช อันนี้เป็นร้านสิบบาททุกอย่างค่ะ คนเยอะนะคะ ร้านสิบบาทเนี่ย ซื้อง่าย พวกแทททูมีนะคะ แล้วก็พวกเอ่อเป็นพวกสร้อยคออะไรพวกนี้มีนะคะ เครื่องประดับสเตนเลส ก็จะมีน้องๆนักศึกษานะคะ ร้อยเดียวค่ะแหวนนะคะ เป็นจี้แบบ ตัวอักษรนะคะ ตัวย่อตัวอักษรภาษาอังกฤษอะค่ะ เอ บี ซี อะไรแบบนี้ น่ารัก โปสเตอร์นะคะ นี่พวกลูกปัดค่ะ ไม่เจ็บตัวนะคะ แทททูค่ะเพื่อนๆ ลอกติดได้เลย อันนี้กางเกงยีนขาสั้นร้อยหนึ่งนะคะ ยี่สิบเก้าบาทก็มี เป็นแบบผ้านะคะ เข้าด้านในให้ดูนิดนึงนะ มีปากกานะคะ เป็นแบบเจลก็มี
นะยี่สิบบาทจ้ะ บาทจ้ะ
พวกเครื่องสำอาง
สิบบาทจ้ะ
มีซองใส่เอกสารเป็นพลาสติกด้วย มีทุกอย่างเลยสิบบาทเพื่อนๆซองเอกสารพลาสติกก็มีนะคะด้านในตรงนั้น เป็นแบบใส่แฟ้มอะค่ะเป็นเป็นแฟ้มแฟ้มพลาสติกอะค่ะไว้ใส่พวก สำเนาทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาไปทำเอกสารต่างๆ พวงกุญแจน่ารักน่ารักสิบบาท ของเล่นก็มี
พัดลมมีพัดลมพี่มีแล้ว เนี่ยเนี่ย
นี่เขาขายทิชชู่ถูกอ่ะเขาขายเก้าสิบบาทเพื่อนๆ
ด้วยมันจะมีเปย์พี่จะซื้อเปย์ไปให้อ่ะ เปย์ไปเท่าไหร่ เออเพราะผมมามีเนี่ย
ของถูกค่ะร้านนี้เฮ้ยน่าเดิน ของก็ถูกนะคะล็อกล็อกกลางยังไม่ได้เข้าเลยขออีกนิดนึงนะคะเพลงปิดพอดีเลย ล็อกกลางจะเป็นพวกเครื่องมือช่าง นี่ถ่านมีนะคะ แปรง แปรงทาสีก็มี ในล็อกกลางเป็นเครื่องมือช่างค่ะ เคาน์เตอร์ยามีด้วยอ่ะ เทปใส ของที่นี่ไม่แพงอ่ะ นี่มีใบด้วย โอ้โหเป็นแบบแบบใหญ่เลยก็มีนะคะเนี่ย โอ้ คัตเตอร์ใหญ่ อันนี้พวกสมุดค่ะ ซองนะคะ ซองชมพู เอ๊ะ เดินมาเยอะเลยว่าร้านนี้น่าซื้อนะ ของเขาแบบเขาน่ารักด้วยอ่ะเพื่อนๆ เนี่ยสิบบาท กรรไกร พวกหวีมีนะคะ อยู่ทางนู้น นี่กิฟต์ โอ้อันนี้ปลายเฉียงด้วยค่ะ คัตเตอร์นะคะ มาเก็บไว้ตัด ตัด ตัดของมาส่งอะค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตัดของที่สั่ง ปลาย ปลาย อันนี้จะปลายแหลมนะคะ ปลายเฉียง สี่สิบห้า องศา กุญแจก็มี ขวดนม สิบบาท
มาแล้ว ใส่ถุงไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะ
เออ
อันนี้
วางไว้เลยเออ เงิน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อุ้ย ขอโทษนะ
วางเลยจ้ะ
ของเล่น โอ้ ซื้อสนุกอะเพื่อนๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าต่ออีกหน่อยบานปลายแน่เลย เอาปิดคลิปก่อนนะคะ <laughs> ร้านสิบบาททุกอย่างอยู่ตรงเนี่ยห้องน้ำนะคะ อยู่ตรงใกล้ๆกับห้องน้ำอ่ะ แวะมากันได้ค่ะ ของน่าซื้อมากเลยน่ารัก วันนี้นะคะ ปิดคลิปตรงนี้ค่ะ งานถนนคนเดินนะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถึงวันที่ สิบ มีนาคมนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ